วันนี้จะพาพิซซ่าญาญ่าไปเที่ยวอะไรคะลูกนครนายกใช่ไหม
นครนายกค่ะ
เอาไปนคร
ไปน้ำตก
ไปน้ำตกเหรอคะ
น่าอยากมาด้วย
ไปกับอะไรไปพร้อมกับเจ้าฟอร์ดเรนเจอร์ใช่ไหม
ค่ะ
เรนเจอร์โอเค
ดูสิข้างหลังมีเบาะด้วยดูนอนได้สบายเลย
โอ้ โหดูเธอแต่งหน้าเนี่ยเหมือนตัวอะไรเนี่ย
แม่แต่งหน้านะ
ฮะอะไรนะคะ
แม่แต่งหน้า
อ๋อค่ะโอ้ย พิซซ่าญาญ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพบกับพิซซ่าญาญ่าทีวีพบกับอะไรนะมาพร้อมกับฟอร์ดเรนเจอร์ใช่ไหม
ดูสิเต็มเลย
ใช่ไหมฟอร์ดเรนเจอร์
นี่ก็ฟอร์ดนี่ก็ฟอร์ดนู่นก็ฟอร์ด
มากับทริปกับฟอร์ดเรนเจอร์ทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้วัดเขาแดงนครนายกนะครับ
เราจะเข้าไปในน้ำ
ครับมากับฟอร์ดเรนเจอร์ท่านนะครับ ไปไหนคะ
ไปหาเพื่อน
ไปหาเพื่อน ไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
ไปบ้านหลวงพ่อ
วัดเขาแดง
อะไรนะคะ
ตรงนั้นก็จะให้ลอดใต้ท้องช้างตรงนั้นเป็นช้าง
โอ้โหมีสองช้างด้วย อันนี้มากับอะไรนะมาฟอร์ดเรนเจอร์ใช่ไหม
ฟอร์ด
มากับฟอร์ดเรนเจอร์ไป
ฟอร์ดเรนเจอร์ 3,000
จุดธูปนะคะลูกจุดธูปขอพรนะคะวันนี้มาเที่ยววัดเขาแดงนะครับที่นครนายกนะครับ
ด้าน
มาทางนี้ก็ได้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไป
สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทาน จตุปัจจัย ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอตุลาบริปุเรนติสาค เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
อันนี้ไหว้พระเสร็จแล้วจะไปไหนคะ ไปวัดเขาหล่นใช่ไหม
ค่ะไปหาหลวงตาก่อน
ไม่หนูอยากลอดใต้นั้นน่ะ
เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อน
อันนี้ไปกับทริปฟอร์ดเรนเจอร์นะครับ อันนี้ก็ฟอร์ดเรนเจอร์ตัว XLT นะครับ 4 ประตู อันนี้ ฟอร์ดเรนเจอร์ XL พักนะครับ อันนี้ ฟอร์ดเรนเจอร์ตัว XL นะครับผมตัวเตี้ยครับ อันนี้ XLT Auto นะครับ XLT 4 ประตู Auto นะครับ ขอสัมภาษณ์เจ้าของรถนะครับ เจ้าของรถตัว โอ้ XLT Auto สโลแกนอีเจอนะครับ นี่ตัว XLT นะครับ สีดำเหมือนกัน 4 ประตูนะครับ หน้าเข้าสะพานไม้เขาหล่นนะครับ
ใช่ค่ะ
ขึ้นทางวัดเขาแดงนะครับผม ไหนนะครับ
อยู่นะมันมีอะไรบ้าง
ดูสิดูสิดูสิ
ดูสามรถเลย
มากับฟอร์ดเรนเจอร์นะครับกำลังตามกันมานะครับ
สามคันค่ะสามคัน
สี ค่ะ
สาม ของตลาดก็ ก็นี่ไงนี่ก็ฟอร์ดนั่นก็ฟอร์ดนู่นก็ฟอร์ดนู่นก็ฟอร์ดอีก
รถแม่เดียว
อ้าวทำไมอ่ะ ก็มีสีฟ้าไงของตลาดก็มี ของตลาดเป็นฟอร์ด แต่ว่าคนละสีตลาดสีแดง หนูหายให้แม่ฟอร์ดสีแดงมาคันสุดท้าย
กดแล้วลูก
นี่ค่ะเป็นแม่ขอกินน้ำสบาย แม่ส้มอยากกินน้ำแดง
เอาลูกพูดสิ
อันนี้ก็ตามมาสี่คันนะคะอันนี้คันที่หนึ่งแล้วก็อีกสีขาวสองคันนะคะ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็เป็นสีแดงเป็นฟอร์ดเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นสีขาวสีขาวสามคัน แล้วก็สีแดงอีกหนึ่งคันเป็นสี่คันนะคะ ฟอร์ดสี่คันค่ะ โอ้เยอะมากตอนนี้เราก็ขึ้
ดูดิเหยียบน้ำมากันหมดเลย
นเขา โอ้
เหมือนก้อนหินจะถล่มไหมอ่ะ
มากับ ฟอร์ดเอเวอเรสต์นะคะ
ไปขึ้นไปตรงนั้นด้วยมีบันได
ขึ้นเขากันนะคะ
<laughs>
เลยนะคะ เราจะไปเดินบันไดนี้กันนะคะ
โอ้โห
แต่แม่ไม่ไปนะคะ
ทำไม
มันไกลมากแล้วมันร้อนค่ะ
ดูสิเห็นบันไดไหมคะเราก็จะไปนะคะ ตอนนั้นนะคะ
โอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ไม่รถน้อยจัง
มันเยอะมาก โอ้
จิ้งจอกไปหานะคะ
ว้าว อยากเล่นอันนี้อะค่ะ
ลูก
อันนี้ก็พบกับตัว Ford Ranger นะครับ ตัวนี้ก็ XLT นะครับ XLT 4 ประตูนะครับ XLT 4 ประตู อันนี้ก็ XLT 4 ประตูนะครับ แต่จัดทรงเป็นทรงแคะทรงเตี้ยเป็นรถซิ่งนะครับ
ลุงหนึ่งลูกเพชร
อันนี้เป็นแบบสายลุยนะครับ อันนี้สายลุย
หนึ่งลูกเพชร
ครับ อันนี้เป็นตัวปี 2018 นะครับ แต่เปลี่ยนชุดหน้าให้นะครับ เปลี่ยนชุดหน้าเป็นตัวปี 2019 นะครับ สังเกตจะดูจะมีเสาอากาศอยู่ข้างบนข้างหน้ารถนะครับ แต่ว่าถ้าปี 19 เนี่ย เสาอากาศจะอยู่ข้างหลังนะครับผม อันนี้ปี 18 หมดเลยนะครับ แต่เปลี่ยนชุดหน้าให้นะครับ ดูชุดหน้าปี 18 นะครับ จะเป็นชุดหน้าปี 19 แต่ชุดหน้าปี 18 จะเป็นอย่างนี้นะครับผม เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูใหญ่นะครับ อันนี้ปี 2019 นะครับ XLT 4 ประตูนะครับ ปี 2009 จัดทรงเตี้ยทรงแคะนะครับ อันนี้ XL พัดนะครับ แต่เป็นเปลี่ยนชุดหน้าเป็น XLT นะครับ ไฟหน้า XLT กระจังหน้า XLT นะครับ
นี่นะคะเราก็กำลังจะลงเขา นะคะ ตามมากันเหมือนเดิม โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นสปริงโหเต็ม นู่นเห็นสายนะคะ โอ้ น่ากลัวมาก ไม่รู้ค่ะมันชันมากเลย โอ้แต่ ทางนี้มีสกายอยู่แต่ต้องเหยียบมือโอ้โห
เอาไหมล่ะ
เรากำลังเข้าคลองมะเดื่อนะครับ
น้อง
น้องพิซซ่าขับรถเข้าเองนะครับน้องพิซซ่าเอาขับไปแล้วครับน้องพิซซ่าครับ ดูถนนด้วยค่ะน้องพิซซ่า โอ้โหโอ้โหโอ้น้องพิซซ่าไปเร็ว เออน้องพิซซ่าไปเลยค่ะ เอาเลี้ยวดีๆค่ะมาตามถนนดีๆค่ะเออค่ะจับดีๆค่ะ มาหักมาหักมาเลี้ยวค่ะ อย่างนี้ค่ะ โอ้โหทางขรุขระมากดูถนนด้วยค่ะน้องพิซซ่า โอ้ไปแล้วนะคะ โอ้โห น้องพิซซ่าดูพวงมาลัยด้วยค่ะ โอ้โห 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 โอ้โห
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สวนน้ำลุงโชยนะคะ เราพาเด็กๆน้องพิซซ่าน้องญาญ่า มาเล่นน้ำนะคะก่อนเปิดเรียนพรุ่งนี้ เปิดเรียน1 วันนะคะคนเยอะมาก คนเยอะมากจ้ะ คนเยอะมากนะคะ วันหยุดยาวนะคะคนก็จะเยอะๆหน่อย มีคนเล่นเยอะแยะค่ะ แนะนำนะคะสวนล้างลุงโชยนะคะ ไม่เสียค่าเข้านะคะไม่เสียค่าจอดรถนะคะ เข้ามาอีกนิดนึงก็ไม่ไกลมากนะคะ มาจากข้างไม่ไกลเท่าไหร่ ดูนะคะอันนั้น <laughs> ตั้งวงกันแล้วนะคะ ตั้งวงกลางน้ำนะคะ พิซซ่าแนะนำช่องเลย ดูนะคะ น้ำหนุ่มเปิด กิจการนะ ดูนะคะอันนี้คือคนที่ ไม่ยอมลงนะคะ ไม่ยอม ลง หายแล้วค่ะ กินกลางน้ำกันเลยนะคะ
อันนี้เราก็ถึงเวลากลับแล้วนะครับ ถึงเวลาพิซซ่าญาญ่ากลับแล้ว
เราอยู่คนละรถนะคะ
จ้ะ อ่ะฝากอะไรลูกฝากคลิปเลยนะ
ฝากกดติดตามช่องพิซซ่าญาญ่าทีวีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ